สวัสดีครับสวัสดีผู้ที่ติดตามช่องทาง YouTube กอบกล้วยงามเลยนะครับเนาะ ขอบคุณพี่ไส้ทางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับปิดลูกสาวเบิ่มพันล้านไปแล้วครับ วันนี้ผมมาเปิดแบงลูกสาวปังแปดริ้วนะครับนี่ครับส่วนสูงอยู่ร้อย ยี่สิบบวกลบหนึ่งเส้นนะครับนี่ครับลูกสาวปังแปดริ้วนะครับ เบิ่งเหลี่ยมตัวกันพี่น้อง สวยๆงามๆนะครับเนาะ นี่ครับเลี่ยมตัวลูกสาวปังแปดริ้วนะครับตัวนี้อายุ หาเดือนกว่าสิเขาหกเดือนนะครับพี่น้องส่วนสูงอยู่ร้อยยี่สิบบวกลบนะครับเบื้องลำตัวงามครับตัวนี้ครับสุดจัดปลัดบอกเลยครับ โอ้งามตัวนี้ครับเข่าข้อดีนะครับเนาะหลังปลาบูข้อปลาเข็งนะครับนี่ครับ เบื้องอัตลักษณ์กล้วยไทยชัดเจนครับ เอิกน้ำบักเผางี้ครับเบื้องบักเผางี้นะครับตัวนี้ครับแข้งขาดีครับตาแต้มแจ่มจ้ำนะครับนี่ครับ สวยๆงามๆครับ เป็นลูกสาว ปังแปดริ้วครับอายุห้าเดือนกว่าๆนะครับพี่น้อง วันนี้มาเปิดแบงค์สองตัวนะครับ ตัวที่สองนี่เป็นลูกสาว บิ๊กเบิร์ดครับตัวนี้ลูกสาวปังแปดริ้วนะครับ ของงามๆครับเมืองไทยครับ เอิกหน้าเผาเงี้ยครับมันสะท้อนแสงยังน้อยนะครับพี่น้องเมืองไทยครับไทยดีครับขาขาวจุนพูนครับแข้งขาเงี้ยนะครับตัวนี้ครับ ของงามๆครับ ถ้าได้เป็นเสียกยังน้อยนะครับเพื่อแท่งเข้าไหมนะครับ จงพี่ก่อนครับจงมาพี่มันสะท้อนแสง เออนี่ละเอานี่ เบิ่งครับพี่น้องควายตัวนี้เปิดไปสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับ สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาต่อรองเลยครับพี่น้องเอาเดินเดินหนาวหน่อยนะก่อนยืนเดินหนาวหน่อยนะ <coughs> มันจะถอนแสงนี่ละนี่ละ เอาขาหลังขาหลังขาหลัง เอานี่แหละครับเบิ้งพี่น้องเบิ้งความงามครับพี่น้องเอ้ยมันนี่ครับส่วนสูงอยู่ร้อยยี่สิบบวกลบหนึ่งเส้นนะครับ เปิดไปสามหมื่นเก้านะครับสนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามผมได้ครับศูนย์เก้าหกสามเจ็ดหก หกหนึ่งสี่ศูนย์ครับพี่น้องคุ้ยอยู่บ้านหนองบอนคือเก่านี่นะครับตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเด้อนี่แหละครับ เปิดไว้สามหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ของที่สวยงามๆครับมึงครับเอิกหนาๆออกเผาอย่างงี้ครับข้อสามอ่องผูกโบได้พี่น้องเด้อผมครับแข้งขาใหญ่เล็บดีครับ หน้าตาดีครับ แผ่นหลังแตกเลยครับหลังปลาบูข้อปลาเข็งครับ นี่ครับเบิ้ง ของงามๆครับเบิ้งบานถ่ายครับ ถ่ายไม่ต้องบอกถึงหรอกพี่น้องถ่ายผสมโอตัดเลยครับ ถ่ายดีครับกล้วยตัวนี้ครับ สะท้อนแสงอย่างน้อยเด้อพี่น้องเด้อ แดดออกตาเสาครับมื้อนี้มั้งครับ เปิดไว้ที่สามหมื่นเก้าพันบาทนะครับ สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเลยครับศูนย์เก้าหก สามเจ็ดหก หกหนึ่งสี่ศูนย์ครับเอาไปเบิ้งแม่ที่สองต่อนะครับเนาะ นี่นะครับแม่นี่เป็นลูกสาวบิ๊กเบิร์ดนะครับอายุ ลูกสาวบิ๊กเบิร์ดครับนี่อายุสี่เดือนจะเข้าห้าเดือนครับตัวนี้ครับนี่ครับใบหลอดครบด้วยครับพี่น้องตัวนี้ครับ ส่วนสูงอยู่ร้อยสิบห้าสิบหกเซนนะครับตัวนี้ครับ ยังบ่เป็นเสียกนะพี่น้องนะเพราะว่าแท่งเข้าไหมครับเอาดึงเอาพี่ไหมดึงมาของแกงเห็นไหมไปดึงมันทั้งหมดมันไปไว้ดิ เอา นี่นะครับเบิ้งครับ จุงวนทั้งหมดแม่ก้อยจุงวนเพิ่งมันงามๆไหม นี่ครับแม่ที่สองนะครับเป็นลูกสาว บิ๊กเบิร์ดนะครับ อายุสี่เดือนกว่าครับพี่น้องเบิ้งบันไทยครับป๊าดตัวนี้ก็ถ่ายง่ายนะครับพี่น้อง นี่ครับ หางเงาหลากดินนะครับตัวนี้ ราคาก็เปิดไว้ซ้ำกันละครับพี่น้องเปิดไว้สามหมื่นเก้าพันบาทนะครับของที่สวยงามๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะ โอ้ตัวนี้ก็งามนะพี่น้องแข้งขาใหญ่นะครับครับเบื้องลำตัวครับ ลำตัวสวยๆครับ ลูกสาวบิ๊กเบิร์ดอายุสี่เดือนกว่าจะเข้าห้าเดือนครับพี่น้อง เบื้องอัตลักษณ์กล้วยไทยครับพี่น้องตาแต้มแก้มจำๆครับนี่ครับ แม่ที่สองนะครับนี่ครับแข้งขาใหญ่ครับตัวนี้ครับ เกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบห้าครับ สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเลยนะครับเด้อศูนย์ เก้า หก สาม เจ็ด หก หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ครับคุ้ยอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับของงามๆครับพี่น้องก็ฝากพี่ฝากน้องในราคาเกษตรกรนั่นครับครับ ลูกสาวบิ๊กเบิร์ดครับตัวนี้ ของที่สวยครับขวัญนี่หลายครับขวัญนี่จับดีครับครับ ถ่ายไงครับ ครับ ป่ายางามนะครับพี่น้องเด้อสนจิตสนใจก็ โทรเข้ามาสอบถามผมได้ครับ นี่ครับกล้วยครับ ลูกสาวบิ๊กเบิร์ดอายุสี่เดือนกว่าสิเข้าห้าเดือนครับเปิดไว้สามหมื่นเก้าพันบาทนะครับพี่น้อง สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาต่อรองได้ครับศูนย์ เก้า หก สาม เจ็ด หก หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ครับ ตึกหน้าหนาวเผาเงี้ยเบิ้งไทยครับ ไทยบอกสมโอตัดเลยครับไทย ไทยง่ายดีนะพี่น้องครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ